สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โครงการเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันระดับตำบล โดยครัวเรือนที่เป็นแบบอย่างของตำบลยางน้อย คือ นางสาวเพ็ญศรี ศรีจันโคตร บ้านเลขที่ 106 บ้านป่าเป้า หมู่ที่ 10 ตำบลยางน้อย อำเภอ Kosumphisai จังหวัดมหาสารคาม
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกรุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ